พี่น้องครับแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง แล้วก็มีปิ้งปลา ลำน้ำยั่งนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยว โอ้ยมันจวดๆเลย ครับรอตำบักหุ่งพี่น้องครับ กับเอ่อหอยปัง
ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย
เออเอาเด้อ
อืม ตำบักหุ่งก็แซ่บเบิ่งปลาย่างเนี่ย ปลาน้ำย่างเฮา
แซ่บหลายแต่นั่นน่ะเนาะ
อืม
อืมแซ่บหลาย
แซ่บแซ่บแซ่บอืม
ปลามาแล้วพี่น้องเอ้ยบัด
ปลาพี่น้องเหรอ
อืม ก็ปลาหยัง
อืม
ปลาแม่น้ำ
ปลาซื้อ
ปลาแม่น้ำย่าง
ปลาซื้อมาตามแม่น้ำยั่ง
แซ่บคักมันกับมัน
กำลังมัน
อืม
ซื้อมาใหม่ๆสดๆเขาจะมาเทศแล้วก็ซื้อมาพี่น้องมึงดู
แซ่บลุยเลยเฮาลุยเลยอืม
ข้ามกันใช่ปะ
อืม
อีหยังอีหยังนี่
ก้อยหอยปัง
ก้อยหอย
ก้อยห้อยปัง
ตำบักหุ่ง
หอยปังพร้อมปาด
อืม
แต่มาคงมามามาส้น
อืม
เอาเอา
น้ำเขากันเร็วๆ
จิบก่อน
อืม
ไม่ได้
อืม
มามาเขาอยู่ในดอกแล้ว
ปาด อ๋อ
กินโผล่ๆเลย
เบิ่งกล่องน้ำเนี่ย
อืม
อืม
เอาอย่างเฮาเอาอย่างเฮา
ก็พูดแซ่บครับพี่น้อง
หอยอีสาน
ปาด
เผ็ดเผ็ดอินเตอร์เน็ตแซ่บ
เอาไม่ได้แม่เฮาไม่ได้ โอ้ย
อืม อืมลาบปลาตองมันแค่ใหญ่ค่ะอืม
เอาเอา
น่ะ
ๆลาบปลาตองเหนียวเหนียว
อืมแซ่บครับลาบเหนียว
เอ้ยมาแสบคักหล
อืม
อ้าว
ายเอาไงได้บัตรได้คนนี้
อืม
อืม
โอ้
อืมมันปลาพี่น้องเหรอ
อืมอืมอืม
ปลากระแซ่บ
อืมไปแต่แซ่บแต่บานนี้พ่อพ่อสุดเลยเนาะพ่อสุดแล้วแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
มากินน้ำ
ขนาดว่ามีน้ำใสๆก็แซ่บอยู่
อย่าว่า
สักหน่อยไป
เด้อลาบปลาตองเหนียวเหนียว
อืม อืม
กูไผ่เข้าไปแล้วค่อยกเจ้าครับ งานบ่เขากล้องเบียดไป
อืม
เขาอยู่เยอะแบบประมาณ
มามา มา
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 อ้าวพี่น้องครับ
มาได้
อืม
บ่
มาพอกัน
มามามา
มัดพาเพิ่น
แซ่บ
เป็นตาแสบแท้เนาะบ้านนี้
แซ่บผักแซ่บผัก
แซ่บอยู่มามามา
อ่า
เอามาซอยเนี่ยมาแสบคักแท้
ของกินอีสาน
ไม่ได้ละ
แซ่บผัก
นี่แหละกินข้าวอยู่ชนบทบ้านเฮาก็เป็นจัง้ซี่
เห็นบ่เห็น เอ ยเอา
ปาดอนุเนะพร้อมพี่
อืม
เลือกพี่
น้อง
อืม
น้องเออ
ครับบ้าน
แซ่บผักอืมอืม
คักกว่าหมูขอแสบกว่าหมู
อืม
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 เป็นแต่
อืม
เบามาป้าเพิ่น
แซ่บ
อืมเอามันพาเพิ่นมาเกี่ยม
มาเกี่ยม
มาแกมเลย
แซ่บ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
อืม
สวัสดีงามๆเด้อพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวย่ำเอ่อ บ่ายๆครับพี่น้อง
อืม
ข้าวสวยของง่ายอยู่นี่ไปธุระมานั่นแหละครับพี่น้องครับเนาะ
ไปธุระมาได้ปลามานี่แหละ
คลิปนี้เป็นกินข้าวร่วมกันเด้อพี่น้องครับ
ร่วมพี่ร่วมน้อง
อ่า นี่ สภาพคือนั่งอยู่ทางนี้ครับสภาพสุภาพยังครับเนี่ย เอ่อ
มา
ซื้อว่า แม่ตุ๋ยค่ะ
แม่ตุ้ยพี่นะครับ
อันนี้แม่นิด
แม่นิดทางพี่ครับ
อันนี้แม่ไร
แม่อะไรทาง
อันนี้แม่ไม้แล้วค่
แม่ไรมักมวนเลยจ้า
นี่ทางคุณนะครับผม
ะ ค่ะ
แม่ไรก็มักมวน
แม่ไม้แม่ไม้
แม่ใหม่เนาะ
ไม่ใหม่
แซ่บอย่างเดียว
ไม่ใหม่กินแซ่บ
กินอย่างเดียว
อืม
แซ่บหลายเพื่อนเอิญมาแซ่บคัก
เอาพี่น้องมาปิ้งปลาลำน้ำยั่งครับ
อืม
เออมาใหม่ๆสด
มาใหม่ๆสดๆแซ่บ
ๆมันกำลังมันมันเจียนฮอดยาม
มีก้อยยังน้ำนะครับนั่นเอ่อ
ก้อยหอยปัง เด้อเด้อ
ก้อยหอยปัง
อืมก้อยหอยปัง
พี่น้องเบิ่งเป็นหยังพี่น้อง
ง่ายกินก้อยหอยปังน้ำเลยเด้อ
ก้อยหอยปังปิ้งปลา
อืม
ลองกันนะ
มาเด้อมาเด้อแซ่บน้ำกันพี่น้อง
ปลา ลำน้ำยั่งครับพี่น้องแซ่บมัน
เนาะหอยปังพี่น้อง
ลาบ
ตำบักหุ่งเผ็ดๆคุยให้เบิ่งกันนะครับพี่น้อง
ลาบปลา
ลง
อืม
ตองเหนียวเหนีย
เด้อเด้อเด้อต้องเผ็ดเด้อเด้อ
ว
กล้วยตำบักหุ่งไม่เผ็ดบัดนี้
ตำมะละกอเผ็ดๆ
อ้าว
แซ่บๆ
พูดน่ะแซ่บ
อืม
หอม
บ่ซั่น
ตัวผู้ก็แซ่บครับ
คาทำ
ผักยังมาหวานค่ะ
คลิปนี้ผมไม่ได้นั่งกินน้ำเด้อพี่น้องครับผม
อืม เนี่ยพี่น้องแล้ว
ให้ใหญ่เพิ่นรับประทานแบบ
อืม
อืม
ตาม
ไม่กี่เลย
กดเด้อ
ถนัดเลยเด้อพี่น้องครับ
นี่ใช่บ่แท็กซี่บ่ได้ผ่านบ่ได้ผ่านมา
แซ่บจนยกโป้ให้เลยบ่
อืมลองคือเลย
อืม
ให้เขาข้ามอย่างนี้ก็ข้ามกันเลย ปลาปลาตองอย่าข้ามกันเลย อืม
อืมเพื่อพี่เพื่อน้อง
อืม เพื่อทุกคนเลย
เพื่อทุกคนที่เขามาส้มบ่
อืม
เด้อมาเด้อมาเด้อ
อืม อืมเอออิ่มอีก
ปลากะมันดีดี
อืม
อืม
เนาะ
อีมีดีแล้ว
ผู้ใดกินมีผู้ใดเบิ่งก็มีเด้ออยู่ดีไม่แห้งคนละแซ่บค่ะล่ะอืม
จะข้ามยังไง
เอาไป อาหารบ้านเฮาบ่
เริ่ม
อืม
ของแซ่บบ้านเฮา
อืม
แซ่บหลาย
อืมที่เผา
เอาไปหลอด
อันนี้ส่งค่ะ
แซ่บอืม
ลง
อืมเอาว่าแบบบ่
อืม ถ้าแซ่บคักหาลาบปลาตองมา
อืม
เจ้าแนวแซ่บๆอืม แซ่บๆเนี่ย ได้ อืม อืม
คนน่ะแซ่บหลาย
อืม คักเนาะแซ่บคักแซ่บเนี่ย
มันแซ่บแซ่บนะ
แซ่บคักแซ่บแหน่แซ่บจนบ่มีหม่องตีเอ้าเอ้าบักหลาก็อยากนำอื้อ
พี่นั่น
นักนำแหลกบ่แหลกอื่นเลย
พี่นั่นมาปาดทั้งถึง
มา
บ่
สามสิบนาที สิบห้านาที
ตำหงก็แซ่บพี่น้องเอ
อืม้
ยมื้อนี้ มื้อนี้แม่ตุ้ยมีหมู่หลายแซ่บหลายพี่น้อง เปียพี่เพื่อนน้องตลอดเลยเนาะ
ลืมพี่น้องครับ
มา
โอ้ยประมาณไปกินนอกเวทีพี่น้องครับผม
ทุกการเลยไว้บาม
เออ
อ้าวพี่น้องครับขอปลานะครับผมเนี่ย
อ่ะ
เอาเอา
รู้ไหมคะ
เอาปลา
รู้ไหมคะ
เอาใส่เอาใส่
ขอปลาเด้อพี่น้องครับ
เอาตัวชุบๆใหม่ๆ
เอาก้อยหอยปลา เอาสับเอา
เอาเลิกๆเอาเลิก
เอามาสู้แนวนั่นนะครับผม
เอาตัวแนว
ๆเอาเลิกๆเอาเลิกๆ
เอาตำมาหู
ลาบปลาน้ำบอก
อืม
ลาบปลาลาบปลาตักมาใส่
เฮ้ยคุณแม่กินไม่ตาแซ่บ
มีอยู่ผู้เบื้องหลัง
อืม
ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยหอยน้ำครับผม ปานใส่บาทบานพี่น้อง
เออ
เอ
เอาไป้อีกแน่ลาบปลา
ยแซ่บครับ
อืม
เอาผักใส่ เอาซ้อนมาบ้าน
เอาสมุนไพรไปแก้มแน่
อืม
เอา
พอครับพอ
เปิดก่อนฮะอืม
เหงื่อตักติ๋ว
แซ่บครับพี่น้องครับ
อืม
แซ่บๆน้ำกันบาน
เอาไปป่าบอก เอามาเอาอีกแน่
อันมาทำได้แหละ
อืมพ่อแล้วเจ้า
เลี้ยงหลังมันเนี่ย ลืม โอ้อะไรมาป่านะ
ลืมเอาเขาเอาระบบเขา
อืม
บักแข้งไว้ไหนเด้อค่ะมาบักแข้งเด้อค่ะ
มันแข็งกับห่อบ่ขม
ร่ม
เป็นว่าขม
ป้าเพิ่นบอก
เอาเขาบ่มาเอา
อืมมันหวาน ขมมันหวาน
บ่มาเอาเขา ยันบ่ได้ยินมันตาดอกกัน
ว่า
เอาให้เล่าหน่อยแล้วมากินดิบแบบป่าต้องขัวอันนี้ขอกินอยู่แล้วนี่
ตัดแล้ว เนี่ย
พี่น้อง
เอาไปเลย
แซ่บบ่ครับพี่น้องครับ
แซ่บ
แซ่บ แซ่บหลายเลยกินเขาวยังสิ
อืม
พี่แซ่บบ่แซ่บข้าวเหนียวไก่เบิดเหรอพี่น้อง
เออ
บ่
ตลอดได้เจ้าอยู่ซื้อกล่องก็ได้
เมียนวะนี่
เห็นบ่ทุกคนนี่ประมาณ
เอออือ ไม่ได้ลาป้าตอง
นี่ดีมั้ย
เรื่อง
อืม
พระเจ้า บอกเขา เฮ็ดงานอยู่บ่ถามได้บ่ แบบบ่แบบบ่
แซ่บแซ่บ
ทุกคนมีจะกินบ้างสิ
บ่มีแล้ว
อึด มันอยู่ใน
มันก็คือบ้านเฮาเด้
บ่
มันอยู่ในเมืองเนาะ ดูแต่เขาหา
บ้านเฮาอยากกินหยังก็
เขาพอหาได้อยู่
กินแบบธรรมชาติ
มันมีอะไรเลยก็หมายว่าเอิญ อือ ฮะ มันมีอะไรแล้ว
เขาก็อ่อนๆพี่น้อง
ยาก
มันยากมันหลาน
ปีเตอร์หรือบาลาน
ไปมหาลัยอะ
หาอะไร เขาไปไหนมาอยู่น้ำดอกตี
วิถีชีวิตบ้านบ้าน
โอ้ยแซ่บคักพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
วิถีชีวิตแบบโดนๆจังมาพ้อกัน
กินแบบบ้านบ้านอืม
อืม แซ่บครับ
โดนๆจั่งได้สังสรรค์กันเทื่อหนึ่ง
อืม
กินหยังก็แซ่บ
อืม พี่น้องเบิ่งแล้วก็ติดตามในเด้อช่องนี้
อืมแซ่บครับ ตำหูกับอีปูดอง
ฝากนะ
โอ้ยบักกอก
ฝากกดไล
ติดตามกดไลค์กด
กับบักกอกสุกๆ
ค์ให้นะ
แชร์นะ
ล่ะ
อืม
เออ
ต้องเบามัดพาเพื่อนบ่
แซ่บครับ
ของประมาณพาเพลิน
อืม เรามากินแซ่บ คำใหญ่
ย่านกลาง <laughs> ย่านกลางก็ปลากลางเนาะแต่ว่ามันหันแซ่บเนาะ
งานทาง
มันดี หม้องอื่นก็บ่อันมันคือปลาลำหำยังเด้อ
พักมันแซ่บพอเสร็จแล้วมันจืดนะพี่น้อง
เปรี้ยวๆ
อืมพี่น้อง
โอ้ ไปเขาเฮ็ดเจ้าเขายังคักงามไม่เท่านี้
อืม
มาเด้อเด้อพยาบาลเด้อ
ไม่ใช่แล้วเนาะคนมันแซ่บเนาะ
อืมอืมอืม
เนาะพี่น้องคนมันแซ่บ
คนแซ่บ
อืม คนมันแซ่บแล้วเห็นไงล่ะ
แต่ว่าน้ำลดแล้วเด้ปลาบ่ค่อยหลายปานใดเดี๋ยวนี้ แต่ว่าอั่นพอได้กินอยู่ มันสิถึกฮอดยามเกี่ยวข้าวนะมันมาเลยมันเนาะปลาเนาะ
อืม
โอ้ยลาบปลาตองทำยังไงก็เด้อ อืม แซ่บคักผู้ลาบกับผู้งามๆซะล่ะ
งาม
ผู้กินก็งาม
ว่าตอนนี้ติ
งามบ่งามบ่เบางามบ่เองล่ะติพี่น้อง
กินก็งามคือกันล่ะบ่งามแต่ผู้เฮ็ดดอก
อืม อันนี้ผู้เบาเปลี่ยนเราแซ่บ
แซ่บคัก
บอกพี่น้องว่าบาพี่เดชแซ่บแห้ง
<laughs>
ก้อยหอยแล้ว
สิเบิดเลยข่าวสิเบิดจิ๊บเหรอ
เอาบ่เปียงเปียงกลับ
ก้อยหอยลาบป่ามันไม่ย่างป่าแล้วอันนี้
มันกล้องถือกันค่ะเจ้าพักกันหลายๆมาอายาอีกอย่าง
อืม มาเอาเด้อแซ่บครับพี่น้องมาเอาอีกเสียใจเด้อผู้ใดกินหน่อย
อืม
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 เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินน้ำ
เออไม่กินเบิดบ้านนะ
อย่าเอิ้นมันสิบ่อิ่มเฮาสิบ่อิ่มเอิ้นเพราะเป็นเป็นวิธีนี่ล่ะเดี๋ยวเฮาสิบ่อิ่มเนาะ
เมื่อจะว่าจังซั่นบ่สิ
น้องพี่น้องเนาะเอิ้นเพราะเป็นวิธีเอิ้นแล้วพี่น้องก็บ่มานะ ว่าสิว่า
มาได้เฮ็ดเพียขัน
อืม
แต่ว่าพี่น้องสิอยากน้ำเฮา
มานะ
อืม
อยู่ดีเนาะ
ยากอะเนาะ
เฮ็ดมาแล้วบอกว่าขันหูว่าเจ้า
เออ
อัน
จ้า
คันคันพี่น้องเบิ่งแล้วว่าเป็นแต่แซ่บส่ำใดคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อค่ะ
อืม
อ่าพุละคำ
มาเด้อมาเด้อเด้อ
อืมอืม
สองคำ
เออ
อ่า
เออ
โอเค
เอาอีกคำสุดท้าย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 ไงนะคำเนี่ย
อ้าว โอ้ยตำบักหุ่งเนี่ยแซ
อืม่
บใส่บักกอก
อืมอืมอืม
ปลาหยังกับมามันแท้หันปลาย่างเตีย
อืม
อืม
ปลาแม่น้ำซี่แม่น้ำยั่ง
อืม
มาใหม่ๆสดๆกับมาย่าง
ไปธุระมื้อนี่
อืม
กลับมาเลยแวะซื้อปลามา
เขาบ่ติบเลยพี่น้องเต็มติบจนแบบบกอืม
เอาหลายๆจะว่าบ่เบิดบ่
อืมเขาสวดติบจนแบบบกพี่น้องพี่น้อยหลาย
อืม
แซ่บก็แซ่บ
สมว่าอยากอีหลีเด้อเนาะ
อืม
อันนี้บ่เป็นคนผู้ดีเคยกินคำใหญ่ได้อย่างคนผู้ดีเขากินคำน้อย
คักกะลายข้างนอก
ผักก็เต็มโต๊ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
อืม
เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สำหรับมื้อนี้
ะ
ฝากติดตาม
อืมฝากติดตามนะคะสวัสดี
จ้
จ้
ค่ะ
บ่าวมัด
า
า
พาเพิ่นยังสิแถมอีกอยู่ขนาดสิเท่ากินเรายังสิจับอีกอยู่
ไปสามคนบอกให้ไปสี่ไปบ้านเบิ่งบ่ผู้ใดเห็นข้าวกินบ่
มาแกมอีกเหรอ